คือพวกกู
ไอ้ไอ้เลี่ยนแยกไว้นะ
ไปเรียนว่ายาม
ครับครับแยกแล้วแยกแล้ว
พอพออันนั้นก็ต่างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลี้ยง
ไป
ไม่
โอเคเนาะ
นี่ร้อยเดียดว่ะ
กล้วยเนี่ยพอแค่ลูกตัวนั้นตัวนี้เนี่ยเขาทับ
เดี๋ยวลงเข้าอยู่นะจอ
แม่ของเขาอยู่ในนี่แม่หนึ่งเขาทับ
ปลาไม่เยอะแยะ
คิดเห็นพี่ต้องดีเด้
ราคามันก็ต่างกันเลยซื้อมาแสนหนึ่งเนี่ยเขาย่างหน่อยเขา ย่างหน่อยเขาก็ต้องห้อง สี่แสนกว่า
คักคักเบานี่พ้น
มันมีคนมาเอาเลย
ลำลำเลยไม่ไม่ไม่เอา
ขันที่ทุ่งเทศได้นี่ แม่มันมัน
หนึ่งสองสาม
มันสิต่างกัน
แจ๋ว
คอยบอกว่าขั้นนั่งหลายคนนี่เขาถึงตัวแดงแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
โค โคโควิดแต่เดียว
โควิดเลย
บ่แล้วนี่แหละทีมงานเนาะ
รอเหลี่ยมเหลี่ยมโอ้ยเบื่อนายเลย
เฮ็ดเอาโต๊ะนี่แม่
เออโตโตมานั่งอย่างกัน
ของแท้ของแท้
ปากตัว
โอ้พริกอ่ะ
โยม
กลับมาสามปียังเก่าอยู่เลย
เออ
กินได้ได้
แสบคือเก่ามาแต่พอเราบอกเมียเพียง
เอาเอาอยู่พี่ก็เอา
บ่ มา
ปัญหาแค่เราเขาเป็น
โอ้เว้าเว้าออก
เขารำคาญเขาบอกดอกความ
เว้าออกกันนี่สิไปเว้าคักปานนั้น
เอาของเอาเจ้าของจริงว่าเรียนมาสิ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเอฟซี
ถือหลายคน มันถึงหลายคนผ่านทิ้ง
มาเด้อ
มันผ่าถือปาดทิ้ง
ครับ
มันบ่ดีไป
เขาไป ไปแล้ว
แล้วของนี่ถึงนี่แต่ลูกบ้านฮอดผู้ใหญ่บ้านพุ่นเนาะ
เออ
ปาเปิ้ลมาแม่ปาเปิ้ล
ดีใช้กับไปเด็กรับยังไงก็ได้เมื่อขออนุญาตเมื่อบอกกูเลย
อืม
เสียนี่
เดี๋ยวผมต้มอีกก้อน
นี่ครับ
เดี๋ยวไปกินใช้กับไปว่าต้องไปบอก
มาเนี่ย
นี่หมอต้มนั่นเนี่ยเอ้ย
ต้องถามกลับจากโมงยังไม่ถึงนี่เมื่อ เที่ยวอะไร
ใส่มันหมดแล้ว
เราว่าเดี๋ยวพักสลัดลงไป
เออเอาญี่ปุ่น
ไว้
นี่ละ
เดี๋ยวมาไปตัวแล้วส่งน้ำนะ
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งโตกล้วยก่อนค่อย
จะซื้อในเฟซป่ะเจ๊
เอาไปมือแรงเหรอ
บ่ไปเบิ่งก่อน ว่ากล้วยขนาดเขตบ้านเขายังซ้ำนี่
มันกินยังล่ะ
ข้าวโพดบดกุละถุง
เขาบ่มีนั่นเขาเลี้ยง ข้าวโพดบดหัวอาหาร
โอ้ยนอนน้ำขัดกินเฟียงยามเวียนนี่เต่าอูเอ้ย
งัวงามเขาว่าควายงาม
ควายควายเลี้ยงไงก็งัว
แม่นควายอ่ะ
ถ้าดีเจดีเจ
ว่าถ้าได้นอนน้ำอ้วนหมด
อืม
กุ้งนางชัยภูมินะคุณผู้ชม
กินแบบกันเองบ้านๆเฮา
เดี๋ยวนี้หันมา
นี่หลาย
ครับอีสาน
ถึงไว้
เสาหนอง
บ้านเฮา
แล้วเดี๋ยวนี้
ขาดเลยเนาะล้อมแม่มัน
แซ่บครับ
โอ้น้องก็เมาพอแห้งแล้ว
ดาบยกน้องบัวลำพูแห่งคักเดี๋ยวนี้
กุ้งนางปีก่อน
พอครัวเนี่ยพอครัว
งานบุรีรัมย์
สุดยอดเลยว่ะ
งัว เดี๋ยว ไอ้ดีเจกุ้งนาง ปีก่อนบุรีรัมย์ ซื้องัวโชว์
ว่าแม่งเดือดมันหลาย
ไปบ่ไหว
อืม
มีแต่ขาดทุนปีนี้ซื้อกล้วยเลย
เดี๋ยวนี้อยากขายแล้ว
อืม
แม่น
ถือตะแบนของไว้เสียดคน
ถือได้ก็สร้างเขาบ่เขากันงัวเขาเยอะแยะไป
ควายแซ่บสันติฟาร์มนั่น
ของเขามันดังแล้ว
เดี๋ยวแบ่งมาจากตรงมือ
เอา
ต้มฮอนนะพ่อน้องต้มฮอนครับ บอกเจ้าก่อน
นี่ มีถังนี่ยังยังบ่
ปักเลยปัก โอ้ยอย่าไปส่อมรถย้ำนี่เขาเว้ย
มามามา
เอามาเลยผู้ใดสร้าง ซ้อมซ้อมซ้อมเดี๋ยวจะมากันมา
แซ่บอยู่นี่แล้ว
เรื่องกันเขาเรียหลายอยู่
เออ
เอาอ่อนๆนั่น
ขออนุญาตเมียไปบักเป้ย
สิเฮ็ดไหมอยู่สิเฮ็ดไหมอยู่
ว่าอย่า
เฮ็ดเตียงไหมงั้น สงกรานต์มาต้องเฮ็ดเตียงไหม
แห้งยางป่านะ
เฮ็ดยาวๆไอ้สิไปไว้ใส่
ลุงมันตัว
เสียงไหน
โอ้มื้อแรงก็อยู่
ย้ำ
ด้านก็น้ำก็ซื้อไว้แล้ว
ตะโลดตะโลดเอาเข่ามาจากปันนั่นนะ
บ่เด้ แปะไว้พี่เองหน่อยเด้อ
ลงกลางเบิ่งป่าเบิ่งนี่
มามามา
หมื่น เอาหมื่นหมื่นพนะใกล้ตีไหมก็ต้องออกมาแล้วฮะ
เอาไปเถา มือคนอื่นเจ้าดีมาใช่ไหม
เดี๋ยวเอาบอก ล็อกแรกไปหมื่นน่ะ
ตามสบายในกินข้าวกินน้ำตรงเย็นนะ
เฮ้ยยังเมื่อเฮ็ดเนี่ย
นะ
เจ้าสิบ่ไปงานหลานติ
เอาเขาก็ฟักสิฟักเบ็ดมือมันเตียวนะขาหัวตัวนะ
หมู
หมู
หมูที่ขาสามจักตัวไปพวกย้ำมือแรงมันเดือ
สอง บ่เหลือ
นี่หอหมกน้องใหม่ขึ้นงานบวชนี่เลย
รับเขาเมียนเลยเด้อ
ผมไม่ได้ว่าหลายหรอกโอ้น้อย
เขาไว้เขาน้ำดอกกินเฮียค้าคือเด็กน้อยนี่เนาะ
เอาล็อกไว้
กูกูหายเนี่ยเพื่อน
อย่าหาทำเด้อ
เสียบละ โอ้วังฟ้าเปิดฟ้าเปิดแข้งนี่คือเครื่องแก้ว
มาน้อง
เออพี่ดูนะเจ้ากินมันแซ่บแล้วพี่ดู
ผ่านบ่
พันพัน
เอาห้อนเลย
แซ่บบ่ต้องก็แซ่บกว่าตี
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่
ส้มได้
โอ้
บ
หามาปล่อยละ
ที่ว่าบ่เสียบตัว
แซ่บสำหรับเป็ดนี่นะเดี๋ยวตั้งเลยเนาะ กินหลายๆคนนี่แซ่บอยู่
บ้านแซ่บก็ลาบไก่คนนี้
ฮ้อนนะ
แซ่บเขาเดี๋ยวมันมันอยู่
มัน
สดร้อนๆเสียงทิศ
แต่นอนแล้วเนี่ยกำลังสิรับมันเนอะ
ชม
กูร้องเลย
ร้อยเลียดแบบนี้
อันที่จะมาบอกเลยนะน้อง
ฮะ
ที่จะมาบอกนะ ยับหลานมัน
มีอะไรอีกสองนาทีนะ
ตายกู
เฝ้าสดเฝ้าสดเตา
เอาให้ดี
มันบวชมวยสมกูมันดี
ไม่ได้ตัวเลยนะ
มันนอนซ่าเหรอ
โอ้
เอา
เขาโรงเรียน
ไม่ได้เรียนบ้านครูป่ะ
หืม
เย็นกินไม่ยากดอกนิดหน่อยมันมันขวามาน้ำเบิ่นคือหยังนี่
ครับผม
มันฉลาดคือหยังนี่
อืมครับครับ
มันฉลาดเลยได้สิขอมาน้ำเขาเซ่มัน
แซ่บครับ
ยกโบนะ เดี๋ยวซิมพริกเลยนะ
แต่แม่ผมมันว่า
ซิมพริกเลยก่อน
เป็นไง
คือเขาบอก
ลูกโป่งเลยนะ
อยากเป็นของของพี่ตุ้มน้อง เป็นไอ้ไม่
ฝีมือของเฮ็ดอ่ะ
น้องฮะ
เอา
ฮะ
เห็นแต่ทางหลัง
เป็นไอ้ไม่ว่าหรอ
เห็นเลยเนาะ
โอ้ตาย
เต็มเลย
เดี๋ยวมวนพวกมันกดถือใจคนที่ตามเลยเนาะ
เห็นทุกกูทุกคนเหรอเนาะนั่งอยู่นี่เนาะ
เสียกัน
เว้ยมากินด้วย จะไม่เกลียดนะผู้ใด บอกนะเกลียดผู้ใดอะไร
มากินก้อนเลย
หลายถ้วยงามไม่ได้คุยบอกเลย
มึงจงมิสอนมึงก่อนเนี่ย
ซื้อ ซื้องัวโชว์แล้ววันนี้ปีนี้บ่เอา ปีนี้เปลี่ยนมาเป็น ไปบ่ได้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เขาเก่งของเขาเนาะ
เป็นไหนไปหาโจกนี้อ่ะ
ว้ายมาตรฐานดอก
มา
บ่เกี่ยวกับโควิดหรอก
อืม
ก็ได้ใส่
แต่เคอร์ฟิวกับบ่
เอาเอาว่า
กระทบ มันซาไปโลกบากเข้าเพื่อนเขาว่าลุงจง
ถามมัน นี่นะ
ตาแล้ว
ตาแล้ว
ไอ้นั่นนะคนนะคือประจานขับแบบม้วนเนี้ยเนี่ยนะเนาะ
เจ้าไปว่าเขา
ไปโว้ยไปแล้วไปเป็นโจกคน
ไปใช้รถไปนั่นเนี่ย
มาทำปฏิเดี๋ยว
ไปใช้รถไปเนี่ยเหรอ
เนื้อทำปฏิกระซ้ำเลยดิ
หัวก็ไปหาโจกขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวนะ
จะเอาวะ บ้านกับตาหมากนี่จ้างไปทำเลยกล้าบ่
มันนะนะพุทธิไปสร้างเพื่อนบ่
ได้ มันก็ต้องใส่ถุงมือแน่ละจังหน่อย โอ้มันคุณเขาทำธรรมชาติติดเขาเขาทำมาละ
พริกมาตรฐานโพด
เออ จังมุนมาเข็มนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์มวยไทยไปทันแล้ว
อืม
อาตามเนาะเจมเขาก็เลือกเมียพันธุ์แล้วเนาะเจม
มันรับบามันอยู่เนี่ยนะ
ได้ลูกตัวนี้มาแล้ว
โอ้ลมเนี่ย
น้ำเสื้อ
แม่นหนาวอีกบ่ฮะ
เอารอดเขาจะมาจกเถอะ
มันยังเออนี่อย่างเรานี่โคตรนี่อย่างข้ามเนี่ยไปเล่าเนี่ย
คำตะกร้า
อืม
กำตะกร้า
ครับ
เออว่านั่นไปเนี่ยเล่า
แต่เมียงามเนาะ
โอ้จริงเหมือนเผ็ดเผ็ดหอดคว้าหมดแล้วเนี่ย
ของแท้มันว่าน้อยๆนะ
โอ้ ครับแต่ครับว่า อ๋อก็ได้เจอ
โฆษณาขายรถ
มาก่อน นี่เบิดเนี่ย
นำเจอรถ
โจ้โจ้บอกขายแล้วเนี่ยอย่าเสือไหม
อืม
ไปเองเนาะ
เห็นไหมร้อยหกสิบพอ
โอ้เนี่ยบอกสมุนที่เก้าสิบขาสั้นแล้ว
จะซื้อมาหาร้อยเจ้าขายแปดร้อยเนาะ
ตะกี้งู กี่มาเสียร้อยงี้ร้อยสามไปสร้าง
แล้วเอาเร่งไป
เอ้า
มันไทยก็ไปเสียเบิดเมื่อไปป้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวซาเล้งเขานั่นเข้าบ้าน
ฮะ
นั่นย่นตำรวจยั่วเอง
มีบ่วงอีกบ่
ซาเล้งเดียวเอาให้
จันทบุรีเขาบอกจะไป ไปเสียทำไมวะท่านมา
นี่ไหม ตัดดู
มีคนโง่เลยไปเสียค่าปรับพนัน
เตียนอนเลยครับ
เออแม่นตัวนั้นเข้าบ้านก่อนเขาหยอกรถ
ไม่เสียมาหลายใบคิดว่าอยู่ขนาดตำรวจนี่เป็นคนบอกเลย
รถบอกมือ
ไงไง
เส้นนี้มันเจอประจำ
เห็นบางไหนมัน
ตรงแบบไม่ต้องไปจ่ายเอาไว้นั่นแล้วท่าน
โอ๊ยไปด้วยที่
พวกสสเขาก็ว่าไม่ต้องไปจ่ายทำไมที่บ้านของพี่มีเป็นร้อยมานะ
อังเนี่ยวะเนี่ย ยืนยืนเอา
หวยมันแมนเลยที่เขาไม่ได้มีการมันแบบเขาไปต่อทะเบียนไม่ได้ไปต่อขี่ว่าเป็นหาดิ
ครับ โมเมนต์โมเมนต์จะเอาจะเอา
มันไม่ยัง
ไม่มีปัญหานะไม่ต้องไปจ่าย
บักกะเวนนั่นมาเอากัน
เดี๋ยวบอกเล่นสิเนาะผมพ่อห้า
มันก็ปรับธรรมชาติมันก็ตามหน้าที่มันไปแต่เราไม่ต้องไปจ่ายมันนะโอ้ยตำรวจที่บอกเลย
บ่มีผลเด้ล่ะ บ่มีผลวะ
ตั้งแต่มาบอกเคยพอกล้องนี่โอ้เหยียบอย่างเดียว
เอาเอาตัวรับผมเนี่ย
บัดนี้ก็บ่เป็นหยัง
ว่าเป็นยังไงล่ะ
อือฮึ
กับบอลนี้มาจากเกียร์อยู่
บ่บ่เป็นหยัง
เออ
เดี๋ยวพ่อเจ้าพ่อกล้องใจมันจะไปใจเลย
เพราะกรมทางหลวงกับตำรวจบ่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้ว
ก็ยังว่าไอ้ไปเสียสี่หาใบแม่นะแล้วจะเป็นยังว่าถ้ามีใบมาโทรหาไปจ่ายตีแม่
เมียนของผมเหมือนกัน
บ่เหมือนใจ
บอกว่าจะไปใจ
โทษโทษ
ไปพ่อเรานั่นเป็นตำรวจเป็น
บ่เหมือนใจมัน
ผู้กำกับที่จันทบุรีกับสทแล้วว่าจะไปจ่ายทำไมมีแต่คนโง่เลยไปจ่ายทำไมแม่
เขาคือเขาไปขนส่งขนส่งก็คือขนส่งเกี่ยวกับรถวุ่นตำรวจอะบ่เกี่ยว
เนียนกลัว
ปลาไม่ปลา กลางของมีปลา
มีสมบัตินะบอก
ค่อยไหลอยู่
มันไปแล้วมันมี
แต่ว่า
เปลี่ยนไหม
คือถ้าได้ใบสั่งแล้ว
คนบ่ทันได้ซื้อ
บ่ไปจ่าย ก็บ่เห็นว่าเป็นหยัง
มัน มันอุ้ย
เนาะ
ช่วงมันน้ำเขาไม่ได้
ออกข่าวล่าสุดเนี่ย
คุณภาษากำต้มมา
บักนั่นปึกนึงอ่ะแต่บักเวทได้อยู่ได้มาสามตัวเวทอ่ะ
ตำรวจออกหมายจับเลยมาคุบออกอยู่บ้านเลย
ว่า
บ่ยอมไปจ่ายเสียใบสั่งอ่ะ
ของมันเป็นสัตว์แล้ว
อันนี้อ้ายแบบ
มันก็ตีแบบ
ทำยังไงครับ
ทางอะไรบ่เห็นว่า
นั่นมันไปเฮ็ดใบย้วน
เอฟ ซี แซ่บ
รายะยังเดียว
ต่อไอ้
ซื้อมาแล้วมัน
ต่อพรบ
เรียบร้อยตีแบบของ
อิหยังต่อประกันอิหยังก็คือปกติไหม
แต่มันก็ต้องใช้เวลาต้องไปประกวดคนเขาหูจักมาล่ะ
ต่อได้อยู่
โอ้ยมันก็เดียนบ่
หัวมันลำบาก
อาจสิมีผลมือโอนก็ได้ก็บ่จักแต่ว่ามันยังบ่ฮอดมือเด้
ดังมันลำบาก มันเดี๋ยวร้อยห้าสิบนี่จบ ประกาศมื้อนี้ได้ขายมื้อนี้
งั้นตักไป
เขามาวัดบ้าน
มันสูงบ่ล่ะดีป่ะ
เออ
เอาที่ผ่าก็พอแล้วเอาแต่แม่อ้วนๆผม
ต้มถึงต้องร้อยห้าสิบขึ้น
ไปซื้อของเขาแหลมมาล้านอ่ะ
เอาดูมากิน
ขึ้นร้อยห้าสิบขึ้น
กินอยู่ แซ่บ
ซื้อกล้วยเขาแหลมมาล้านเนาะ
เพชรกล้าแล้วลงมึงเลี้ยงตัวกล้วยแล้วเพชรกล้า
บ้านเขาเป็น
ของแท้เนาะทีมงานเรา
ตู้โบราณตู้สีเขา
ลืมถ่ายรูปตัวหลังไปแล้ว
ครับร้านจะไปทำร้านนะครับมันเนี่ย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
เสียดายเลยบัว
ทำร้านกันเด้อเดี๋ยวมาแรงมาไหม
เนี่ย
กินนี่นี่หามือเลยติเอ้ย
เออ
เอาเอาเอาสารมาสีนี่รถ
ไม่ออก YouTube เลย
เดี๋ยว
แซ่บก็
อ่า
น้ำตัวมาเขามาเป็นกระสอบหนูใคร
กินหมูหมดเนาะ
อ่าเรา
โกงเนาะ
ลงสีกับมีเนาะ
สีเขามาไปนี่
แซ่บก็กินหมูหมดเนาะ
จะว่า
กินหมูก็เปิดเนาะ
โอ้ มันไปหมองอื่นเลยต้องอันนี้อันนี้เอามิตรเขาอย่างเดียวกลับกับมีคนเฮ็ดให้
ไปแล้วคุณนะ
ดูแล้วกัน
เอ้ย
ไอ้เราไปเปียง
ผู้ใด
ไม่ยากไม่ยากอ่ะ นี่ก็นี่ป๊อปอะไรของแท้รถน้ำ
ไปยังก็
นะบ้านแต่ต้มเลยตายคนหนึ่งแม่นบ่
นะครับ
น้องพักบุ้ง
แมน
แมน
กุมภามีนาเมษา กุมภาละตายอ่ะ
ยังแกอยู่บ้านไหนอ่ะ
บ้านหนองผักบุ้งมั้งจง แล้วเป็นกลางลงสีไหม
เอา
ตำมันนั่นเขา
ตาลงสีกับมีแต่เอาร้องเลยเว้ย
เขาร้องตั้งหาก
อ๋อ อันนี้เขาสร้างเขาเขา
นะ
เขาเติมแล้ว
จุ่มฟ้านี่เก่าเด้อ
ต่างระดับประกาศด้วยกัน
ไอ้ไทยเอาร้องอ่ะ
เอาคุณบ้าเลยแล้ว
ทีมงานบ่าวนิพนธ์เนาะแซ่บๆเอา
ผมพาไทยอยู่ดิ
คุณบ้า
คลิปนี้มันโดนแล้วล่ะพี่น้อง
น่าอยู่คุ้มเลยดอกแก
แล้วพอกันในคลิปต่อไปแล้วครับ
ตั้งแต่
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้
เขาหูตังลงสีมิแต่เอาร้องเถอะเว้ย
มันมีอีก
บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวน้ำครับพี่น้อง
มันเฮ็ดความเอาถุงผ้านี่สูง
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สูง